พี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรน้ำตาตก เฮ็ดนาซุมื้อเนี่ย ย้อนเอาเฟี้ยงไว้หัว เลี้ยงงัวเนี่ยก็ย้อนเอาฝุ่นไปใส่หน้า เป็นคำพูดที่ให้กำลังใจตัวเองครับ ทำนาขาดทุน เอาฟางข้าวไปเลี้ยงวัวดีกว่า เลี้ยงวัวก็เอามูลวัวขี้วัวนะครับมาทำปุ๋ยใส่นา ฟังดูแล้วมันสิ้นหวังท่านประธาน
เกิดเป็นคนคือกันถึงต้นทุนบ่ซ้ำกันก็บ่เคยคิดหยังหลายเฮายังมีสองมือกับอีกหนึ่งหัวใจ หัวใจที่ยังฮักดี ความพยายามบ่เคยหักหลังไผ ผลแห่งความตั้งใจก็ยังมีบ่เคยดูถูกเจ้าของว่าเฮาคือส่ำนี้ขอเป็นดอกหญ้าผู้กล้าฝัน สู้เข้าไปบ่เคยท้อใจยังนำฝันไปจนฮอดความฝัน สู้เข้าไปหมดใจบ่ย้านบ่ไหวบ่หวั่นถึงทางมันไกล หนึ่งชีวิตสิทธิ์เป็นของเฮา เลือกเอาเฮาสิเป็นอันใด สิหกสิล้มก็สิลุกขึ้นมา